สำหรับใครนะที่อยากได้บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่รอบบ้านเหลือเยอะ ทำเลใจกลางเมืองโคราชได้ถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะสำหรับแปลงนี้จะมีพื้นที่หน้าบ้านเหลือเยอะมาก จะไว้ปลูกต้นไม้ทำสวน หรือจัดเป็นโซนนั่งเล่นก็ได้ มาพร้อมกับที่จอดรถที่สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ ห้องโถงกว้างมาพร้อมกับฝ้าหลุมเชื่อมต่อกับห้องนอนทั้งสองฝั่ง และห้องครัวอยู่ด้านหลัง สามารถจัดตกแต่งเป็นโซนนั่งเล่น และโซนรับประทานอาหารวางโต๊ะ 4-6 ที่นั่งได้ ห้องครัวแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน มีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่ ๆ ทำเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจาน และตู้เก็บของด้านล่างมาให้ด้วย บ้านหลังนี้จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ master bedroom จะอยู่ฝั่งหนึ่งของบ้านเลยค่ะ ห้องนี้จะอยู่โซนหน้าบ้านฝั่งที่จอดรถ มีหน้าต่างรอบห้อง พื้นที่กว้าง วางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัว อีก 2 ห้องนอนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ขนาดมาตรฐานกำลังดีเลยค่ะ จะจัดแต่งเป็นห้องทำงานหรือห้องพักผ่อนก็ได้ ปิดท้ายที่ห้องน้ำจะบอกว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มาก ฟังก์ชันการใช้งานครบ มีอ่างล้างหน้า พร้อมที่วางของ ชักโครก แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ปูกระเบื้องให้จรดเพดาน ใครสนใจบ้านพร้อมอยู่หลังนี้ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามบ้านบ้านโคราชได้เลยค่ะ